สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้พิมไม่ได้มาแกะกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์ใดๆนะคะแต่จะเป็นผู้นำข่าวดีมาแจ้งค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์ PhD นะคะได้เข้ามาในประเทศไทยถึง 3 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาฉลองด้วยการจัดโปรโมชั่นยิ่งใหญ่นะคะลดสูงสุดนะคะถึง 80% ด้วยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะคะพิมจะมาเอาผลิตภัณฑ์บางชิ้นนะคะที่น่าสนใจแล้วก็น่าช็อปนะคะแล้วก็ลดราคาแรงๆมาให้ฟังกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่คุ้นเคยกับแบรนด์ PhD นะคะพิมพ์ขอเกริ่นนำนิดนึงนะคะว่า PhD เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับศาสตร์ของการดึงหน้านะคะเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากการร้อยไหมในคลินิกเพียงแต่ว่าไม่ต้องมีการไปต่อคิวรอไม่ต้องไปเจ็บตัวไม่ต้องไปโดนมีดหมอนะคะสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะก็จะเป็นการยกกระชับนะคะปรับรูปหน้าทำให้หน้าของเราเนี่ยดูหย่อนคล้อยน้อยลงโดยการใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า VTech นะคะพร้อมด้วยเทคโนโลยี Nano Encapsulation ที่จะเข้าไปห่อหุ้มสารสำคัญนะคะเพื่อคงคุณค่าตรงเข้าฟื้นฟูใต้ชั้นผิวเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะเรียกว่าสัมผัสความแตกต่างองศาหน้า V เนี่ยนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยทีเดียวค่ะเพราะวันนี้เนี่ยนะคะพิมจะพูดถึง3ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับ2รางวัลคุณภาพนะคะคือรางวัลสุดยอดสินค้าขายดีด้านนวัตกรรมสินค้าจากเกาหลีนะคะและผลิตภัณฑ์ประเภทยกกระชับจากงาน Health Wellness Beauty Award 2015 จากวัตสันนั่นเองค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทั้ง3ตัวที่พิมจะนำมาพูดถึงในวิดีโอนี้นะคะล้วนอยู่ในกลุ่มทำหน้าเรียวหน้า V shape ทั้งนั้นเลยนะคะก็เรามาพูดกันไปทีละตัวนะคะสำหรับตัวแรกนี้เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะพอจำได้เคยเห็นกันมาแล้วเพราะพิมเนี่ยได้นำมารีวิวนะคะในรายละเอียดกันไปครั้งหนึ่งนะคะกับตัวนี้ค่ะ PhD Perfect Lifting Mask AC นะคะโดยที่ราคาขายในวันนู้นที่พิมพ์ได้ทำวิดีโอไว้นะคะกับในวันนี้ก็ยังคงเท่ากันนะคะอยู่ที่ 1,500 บาทแต่ตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นลดอยู่ที่ 50% นะคะเหลือเพียง750 บาทนะคะใน1กล่องเนี่ยก็จะมีตลับมาสนะคะทั้งหมด4ตลับแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้นานถึง1เดือนนะคะสำหรับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์คร่าวๆนะคะตรงนี้เขาบอกว่าเป็นมาสยกกระชับผิวที่ดีที่สุดนะคะได้รับแรงบันดาลใจแน่นอนมาจากการร้อยไหมนั่นเองค่ะเขาบอกตัวนี้เนี่ยได้รับ2รางวัลสุดยอดนะคะกับสินค้าที่ขายดีที่ Top Beauty Editor และ Beauty Blogger เนี่ยได้ทำการแนะนำและบอกต่อให้ใช้นะคะว่าสามารถที่จะสัมผัสความแตกต่างองศาหน้าวีได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยทีเดียวนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อมาสเข้มข้นนะคะเข้าช่วยแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนช่วยยกกระชับใบหน้าสลายไขมันสะสมนะคะแล้วก็กระตุ้นระบบกำจัดของเสียนะคะพร้อมทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูแน่นกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 นี้นะคะ เห็นแล้วต้องรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในคลินิกหรืออยู่ในโรงพยาบาลทีเดียวนะคะ หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ คือ PhD Perfect Lifting AC นะคะ หน้าตาจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเข็มฉีดยาแบบนี้นะคะ โดยที่ใน 1 กล่องเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ 1 ชิ้นเนี่ยสามารถใช้ได้เช้าและเย็นนะคะ ประมาณ 7 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ย 1 กล่องก็ใช้ได้ประมาณ 5 สัปดาห์ทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นพิเศษนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะลงเฉพาะบริเวณที่เราต้องการยกกระชับได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังตาตกหน้าผากมุมปากร่องแก้มนะคะ จุดที่คุณมีความกังวลใจนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้รับการนำไปใช้ในคลินิกชั้นนำของประเทศเกาหลีจริงๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นโมเลกุลเล็กนะคะ ช่วยยกกระชับใบหน้าสลายไขมันนะคะ กระตุ้นระบบกำจัดของเสีย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยนะคะใครที่เคยไปฉีด meso fat มานะคะ คือฉีดแบบบนใบหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ที่ต้องการจะลดไขมันนะ สามารถที่ใช้ตัวนี้นะคะ ควบคู่กันไปเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ อยากจะให้ดูหน้าตานิดนึงคือเขาทำ packaging ออกมาให้ดูแบบ clinical นะคะ แต่ไม่ได้เป็นเข็มนะ เวลาใช้คุณก็เปิดตรงนี้ออกนะคะ แล้วเวลาใช้เนี่ยก็บีบออกมา แบบนี้ เบาๆ ก็จะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ นะคะ ก็คือเรียกว่าใช้ทีละน้อยลงเฉพาะจุดที่คุณต้องการของพิมพ์อย่างเงี้ย ก็จะลงตรงช่วงมุมปากนะคะ หนังตาตรงนี้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะมีความหย่อนคล้อยเข้ามาเกี่ยวข้องหลังจากที่อายุเริ่มเพิ่มมากขึ้นค่ะผลิตภัณฑ์ชิ้นที่3เนี่ยนะคะ เรียกว่าออกแบบมาเพื่อเอาใจสาวๆที่มีความกังวลใจเรื่องกรอบหน้าโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้เลยค่ะคือ PhD Perfect Lifting Power Mask AC นะคะ ราคาเต็มก่อนลดเนี่ยคือ 250 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดอยู่ที่ 20% นะคะ เหลือ 199 บาทนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อยกกระชับผิวที่หย่อนคล้อยแล้วก็มีปัญหาคาง 2 ชั้นนะคะ เรียกว่าใครที่มีความหย่อนคล้อยตรงช่วงนี้นะคะ หรือว่ากังวลใจเรื่องแก้มที่ใหญ่มากเกินไปนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยได้เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นมาสก์เข้มข้นที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนนะคะ การใช้มาสก์1แผ่นเนี่ยเหมือนกับการใช้เซรั่ม1ขวดขนาด 30 ml เลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีคาง2ชั้น อยากจะให้วีอยากจะให้เรียวนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นประจำนะคะ อาจจะทุก 2 หรือ 3 วันนะคะ ก็มาสก์1ครั้ง แล้วก็สามารถที่จะปรับได้ถึง 3 ระดับนะคะ คือเรียกว่าค่อยๆให้แน่นแน่นแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่เรามาสก์ลงไปเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกอุ่นๆบนใบหน้าค่ะ เรียกกันว่าครบทุกปัญหาทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ยกกระชับทั้งใบหน้านะคะ ยกกระชับกันเป็นจุดๆที่มีความกังวลใจรวมไปถึงกรอบหน้าที่อยากจะให้ดูชัดเรียวสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถที่จะลองไปดูหาผลิตภัณฑ์ของ PhD ที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ได้ที่ร้านวสันต์ทุกสาขาค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ